อาจะอินเขน ลำร้องเพลงโทน ได้ยินรู้เขาว่าในนั้นหาตาไม่เห็นหูได้ยินที่ชื่อเขาเว้า
ครับเล่าประวัตินะครับ สมัยคอมมิวนิสต์ตะกี้นะครับเขาดูเขาหลานฟังนะครับเอาเล่าไปเรื่อยๆครับคุณยาย
โอ้ย แต่ก็เห็นเขาจะเจอแล้ว แต่หัวหน้าก็ ห้วย โละทุ่งนาไปเลยยาน เฮาป่าไม่ได้นะไม่ได้พบปืนจะเจอได้ไม่ได้เห็นเขาไม่ได้เห็นได้ ความยานมันสิ้นลงลงเดียกอยู่แล้ว อยู่มันอยู่กับห้วย ลงไปไว้ในอำเภอคน ในอำเภอมันมาประกาศ อยู่อยู่ได้ มาแล้ว โซเอเสมาแล้วทึกมาเต็มบ้านหนึ่ง
ตั้งแคมป์บอกครับตะกี้ก็คือว่าได้
ตั้งแคมป์
แคมป์ทหารมาอยู่ติ
ตั้งแคมป์แล้วก็ตั้งเผลอเพื่อเอ็ด ผูกบานวานอะไรมาเอ็ด โอโซเสเข้ามาเอ็ดเว้ย ดินเริ่มดินลาวมูนใช้ได้แต่เก่า
ฝึกไปแล้วครับทสปสบ่ครับตะกี้
ตักเขาฝึกเผลอแล้ว
ฝึกแต่ศึกแต่เสือ
ฝึกใจเชิงใจเสือเอ็ด ดอดเออ
<laughs> สมัยเลอสมัยผู้ใหญ่เลยทสปสฝึกอันนะ
สมัยพ่อใหญ่นุ้น
อ๋อครับครับ
พ่อใหญ่นุ้นทกหญ้าป่าบองใช้ได้
อ๋อ อันแคมป์นะเพราะเพราะพศอันตอนสมัยอันนั้นเนาะผู้ใหญ่นุ้นเนาะเริ่มต้นเนาะ
พ่อใหญ่นุ้นทั้งหมดปกครอง
อ๋อ ตั้งแคมป์นั่นเนาะครับเนาะ
เออ
อ๋อ ครับเล่าต่อครับ
นุ้นเป็นได้ สี่ปีหกเดือนเป็นผู้ใหญ่ถือกองอยู่หัน
ครับ
ไม่ได้นอนเฮือเจ็ดทึก
ไม่ได้นอนเฮินแล้วค่ำมาก็กินข้าวแรงแล้วก็จักไปทางรูทางพือทางมันเลย ลงนอนแคมป์พอแล้ว
ไป ไปหาอสนะบ่ไปอยู่นำอสบ่
เอ้ยลงนอนแคมป์ ตั้งแคมป์เรานอนแคมป์พอแล้ว
อืม ไปเฮาเวรเฮายามบ่
เฮาเวเฮายามอยู่พอแล้ว ความจุกความจนเมื่อใดเก้ ว่าเราไม่เอาตัวรอดไปปฏิ ไม่
ตายเท่า
ตายเท่าจุกเจอ
สมัยตะกี้เนี่ยบ้านนาโดน่ะจักหลังคาเฮิรนครับสมัย ตอนนั้นน่ะฮอดร้อยแล้วบ่ครับ
ไม่ มันทันทันหอดร้อยเลย
อืม
ก็ตะกี้ตะเก้าสีเรือรอนั้น พูดสามสิบทำพ่อ โตมาดอนเป็นผู้ใหญ่นี่คือเออหลายเพิ่มหดร้อยแล้ว
เว้าเรื่องเงานะครับเงาบ้านนาโดนะที่เกิดมาเห็นนะ ผู้นั้นผู้นี้ตานั้นตานี้เว้ารู้กันฟังดูครับอันพอผู้นั้นพอผู้นี้ซื้อนั้นซื้อนี่นะไหลมาดูครับมันได้ได้จากเงาเนี่ย
เงามันนะ
ครับเงาหลัก
เงาลักๆมัน ก็ตะเกิดมานี่ก็เห็นแต่เงาปูปานโดดนั่นละ
ๆอ๋อคุ้ม
นายเป็นอันนั้นโน
คุ้มทางเตือนนะเนาะ
คุ้มทางตือนะ
ครับ
คุ้ม กับปูเต
อื
กับปู
ม
ไอ้นายปัด
เออในปัดมาซื้อนายไม่ซึ่งดา
อ๋อ
คุ้มมาซื้อเขา นี่แล้ว ผู้ใหญ่บุตรศรี
อัน
เกิดมาเกิดเกิดมาก่อนหมู่นะเห็นทอผู้ใหญ่บุตรศรีผู้ใหญ่พิมพา
เว้าเว้า อ๋อ บัดนี้ลูลูกหลานเพิ่นแต่ละเจ้านะ
เกิดมีท่าน
แต่ละคนนะเว้าดูอีป้า เว้าพื้นอัน แต่ละเงาลูกหลานเพิ่นที่พ่อฮู้จักนะเว้าเว้าเป็นเงาเงามาดูอีป้าเว้าฟังหน่อยครับ
ลูกหลานเธอลูกหลานผู้ใหญ่บุตรศรี
แม่นครับได้เพิ่นแน่แล้วก็ ไล่ไปเฮิมเบิดแล้วก็ ไล่เป็นเงาเงามาดูครับ
ผู้ใหญ่บุตรศรีมาหากับเบาท่านเบาแง้มเบาท่านเบาชุ่มนี่แล้ว
อืม
เขาจะบงใน
ครับ
ในอะนะ นายเพลือ
พอพอลูกหลานได้ฮู้จักว่าเงานั้นเงานี้เพิ่นแน่นะครับ
เออนายบง
อืมครับ
แล้วก็มาเชื่อนายแหลม นี่เลย นายอีนายเฮา โดนไม่ละ
ครับพี่น้องเพิ่นดูบัดนี้เว้าดูเพิ่นแน่ พี่น้องยายแหลมนั่น
พี่น้องยายแหลมนะโอ้ยมันแม่นดอกนี้พี่น้องยายแหลมนะ ทำนายแหลมก็ขึ้นทบานกุนงง
อ๋อครับครับ เพิ่นเพิ่นได้พี่น้องจักคนหั่นนะ
วายหลายแล้วเฮ้ยพี่น้องนายแหลมเฮ้ย พี่น้องนายบี้
อ๋อ
ก็หลายนะแล้ว ของลูกตลาดบ้านกุนงง
ครับ เว้าซื้อดูพอฮู้จักอยู่บ่
พอที่ตลาดนะ
ลูกหลานอันพี่น้องเพิ่นน่ะบ้านได้เราได้พี่น้องจักคนน่ะเพิ่นแน่น่ะฮู้จักอยู่บ่
ในค่ำเจ้าค่ำมันรู้สาวโทในในค่ำแล้วก็
ครับ โอ้เอ้ยใหญ่เพิ่นน่ะเนาะ
เออในค่ำแล้วก็ เบ้าเข็ม
นี่ครับไล่มานั่นแหละเขาลูกหลานฮู้จัก
เบ้าเข่ง
ครับ
เบ้าขันเบ้าอัง
อืม ยายแหลมคนที่เท่าเลิบบัดนี้
ห่วย
เสียบี
ในคนคนที่สอง คนที่สามที่สี่เป็นมาเฮ้ย
อ๋อ
ที่สี่ไปเลย
ครับ นี่แหละว่าว่าแบบนี้แหละอีป้าเอ้ยว่าเขาลูกหลานฟังลูกหลานยังฮู้จัก มีฮู้จักมีฮู้จักหน้าจักอันนั้นก็ฮู้จักซื้อจักเสงว่าเป็นผู้นั้นผู้นี้ไหลมาเรื่อยๆนะครับ
เบิ่งสักคนจ้ะ หนึ่งในคำแล้วก็ ส่ง ตะเข็ม สามตะขัน สี่ตะอัง ห้าตะเคง หกตะจัน เจ็ดนายบี มันติดคนบ่ที่กว่าหันบ่
อืมครับบัดนี้เว้าเว้าเรื่องอันฝ่ายอีตาด้วยซะฝ่ายตาซาเฮานะ เพิ่นได้พี่น้องจักคนเว้าด้วยอีป้า
ไฟไฟไฟอีสานนี่นะ
ครับอันเพิ่นเป็นลูกเพ้อได้พี่น้องจักคนแล้วก็เว้ามาดู
โอ้ ไฟตาสานกันอีเน่น เสาคำเท่านั้น พะลือ ป้าบ้านนั่นตรงน้ำเตานั่น สาวิน สาวินแล้วก็เบ้าเสนเบ้าสารเบ้าซาเบ้าซุม
อืม
เสาสิง เสาชุย
โอ้หลายอยู่ซะเนาะ
ว่ายหลายนั่นแหล้วกุ๊กมันก็ที่เห็นเบ้าเสน เบ้าเสนแล้วก็เบ้าสารสอง เบ้าสารแล้วก็เบ้าซุม สามสาวสิงสี่ ห้า ป้าบรรน้ำเตา สาวโถเพิ่น
อืม
หก สาวซุมสาวซุย หลายนั่นแหละหกเดี๋ยวว่าหกบุญ ก็ ลูกคนเมื่อกี้มันหลายใช่ได้ แม่นดินดินบ่ ท่านเห็นเมื่อนั้นไม่เห็นแต่อีปู่นะ
อ๋อ
เห็นว่า
นี่แหละ บอกเขาดูหลานฟังอันนี้นะมันหนึ่ง นั่งหูจักจักเพ้อเป็นเพ้อแต่ว่าไล่ไปแล้วมากกัน เอาเอาหูจักปัจจุบันก็ยากแต่ว่าไล่ว่าผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ลูกหลานเกิดมีท่านก็ยากจะหูจักว่าเป็นได้เพ้อแน่ <laughs> อ๋อเนาะ ครับ
อันนั้นแหละเมื่อเท่านั้นแหละ
ครับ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 
ชื่ออีพ่ออีแม่